สวัสดีค่ะ วันนี้เบียร์ก็จะมารีวิวในส่วนของลูกค้ารับรถนะคะ วันนี้เป็นเรื่องงามยามดีของลูกค้านะ ขออนุญาตทราบชื่อลูกค้านิดนึงค่ะ ลูกค้าชื่อคุณอะไรคะ
คุณบอสครับปรัชญาคชพงศ์
อ๋อ ค่ะ วันนี้มารับรถรุ่นอะไรคะพี่
อีซูซุ4ประตู D-Max
ค่ะ
Highlander
ได้ข่าวว่าตามหามานานแล้ว
ตัว Z ครับ ทะเบียนนี้เลย
ทะเบียนนี้เลย 6049 ชอบไหมคะพี่
ทรงนี้เลย ล็อกทะเบียนนี้เลย
ล็อกทะเบียนนี้จัดให้ด้วย
ดูทะเบียนไปด้วยนะครับ ทะเบียนนี้
<laughs> โอเค ยังไงวันนี้เบลก็ต้องขอบคุณลูกค้ามากๆแล้วก็ที่ไว้ใจ
<laughs> ครับ
Perfect แล้วก็ไว้ใจเบลด้วยนะ
ไม่นึกว่าจะผ่าน
<laughs>
<laughs> แต่ผ่านได้
สู้ทุกคันดันทุกเคสอยู่แล้วค่ะที่ Perfect Car นะ
ต้องมาที่ นี่ครับ Perfect Car เลย
ค่ะ
ครับ
ขอบพระคุณลูกค้ามากๆแล้วก็รับรถไปขอให้ขับขี่ปลอดภัยเฮงๆรวยๆนะคะพี่
ครับครับ ขอบคุณมากครับ ครับผม ครับครับขอบคุณครับ
ขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ
ครับครับครับ
วันนี้ก็ขอบคุณลูกค้ามากๆ วันนี้เดี๋ยวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ